สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์ว่าทั้งปีนี้นะครับผมได้ใช้โซเชียลต่างๆนะครับในการทำให้ผมเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับแล้วก็สร้างรายได้ได้พอสมควรเลยนะครับผมสรุปสูตรนี้มาแบบละเอียดเลยนะครับถ้าใครที่ทำออนไลน์แล้วเพิ่งเริ่มต้นนะครับลองทำตามพิมพ์เขียวนี้เลยนะครับจะบอกแบบไม่มีกั๊กมีวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแฟนเพจของผมนะครับนี่นะครับผมเริ่มมาใช้วิธีนี้นะครับตอนเนี่ยประมาณเนี่ยช่วงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เนี่ยนะครับเห็นไหมครับกราฟพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเลยเห็นไหมครับผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วรายได้ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับคือในโลกออนไลน์ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่ทำให้คนหยุดดูคนสนใจนะครับคือเราเนี่ยนะครับก็จะไปแย่งชิงเวลาของคนอื่นมานะครับเพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยข้อมูลข่าวสารมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาของคนมีจำกัดถ้าเราเนี่ยนะครับสามารถไปแย่งเวลาของคนเหล่านั้นมานะครับเราก็มีโอกาสที่จะดึงเงินเข้ามาในกระเป๋าเราได้นั่นเองนะครับวิธีการที่ผมจะทำเนี่ยนะครับก็คือผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่านะครับ TikTok นะครับผมใช้ TikTok ในการที่จะ test นะครับ test หัวข้อ test ความสนใจเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาคลิปนี้นะครับเอาไปไว้ที่ตัวของ Facebook กับ YouTube นะครับเพื่อที่จะให้คลิปเดียวกันเนี่ยนะครับไป test ที่อื่นต่อนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ดูแล้วว่าคลิปไหนมันมีแนวโน้มที่คนสนใจเยอะผมเน้นเลยนะครับว่าเน้นที่คนสนใจนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะนำมาทำเป็นคลิปยาวนะครับเพื่อที่จะไปลงใน YouTube แล้วก็ Facebook ตามลำดับนะครับสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้หัวข้อนั้นเนี่ยนะครับในการทำไลฟ์นั่นเองนะครับซึ่งไลฟ์ตอนนี้เนี่ยผมจะไลฟ์อยู่ที่แพลตฟอร์มเดียวก็คือที่ TikTok นะครับผมทดลองไลฟ์พร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นที่ YouTube และ Facebook นะครับคือมันงงนะฮะมันงงที่ว่าเราจะตอบคำถามคนใน TikTok หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube ดีพอมันงงปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าคนเขาก็รู้นะครับว่าคนเขาไม่ได้ถูกสนใจสมมุติว่าคนดูเขาถามคำถามเรามาแบบนี้นะครับแล้วเราไม่ตอบก็จะทำให้คนดูแบบหนีเราไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าโฟกัสที่แพลตฟอร์มเดียวก็คือไลฟ์ใน TikTok เท่านั้นนะครับซึ่งใครสนใจจะดูผมไลฟ์เนี่ยนะครับผมไลฟ์ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มใน TikTok นะครับก็ไปกดติดตามได้ชื่อเดียวกันเลยนะครับก็คือเซียนเป็ดนอกจากนั้นเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมได้จากการทำวิธีนี้นะครับก็คือผมได้คนติดตามใน IG เนี่ยนะครับพันกว่าคนตอนแรกเนี่ยไม่มีคนติดตามเลยนะครับก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าที่จะมาบอกวันนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่ IG นะครับแต่จะบอกแค่ 3 แพลตฟอร์มผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยนะครับตัวที่เป็นหลักนะครับก็คือตัว TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นั่นเองครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมถึงต้องโฟกัส 3 ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 7 ขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะครับก็อาจจะ basic หน่อยก็คือเราต้องชัดเจนครับว่าช่องของเราคอนเทนต์ของเรานะครับจะทำเรื่องอะไรพอเราชัดเจนว่าช่องของเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้รู้ครับว่าเราจะเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปให้ใครดูและเราจะขายสินค้าอะไร สำคัญเลยนะครับก็คือ 3 ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องรู้นะครับชัดเจนเราจะมาทดสอบเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่ยังค้นหาตัวตนอยู่ก็ใช้ TikTok ในการค้นหาตัวตนก่อน ทดสอบว่าเราชอบทำเรื่องไหนนะครับ จนมันเจอแล้วแล้วค่อยเข้ามา step ที่ผมจะบอกวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าทดสอบอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้ step นี้เพราะว่ามันกินเวลาเยอะเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราเจอแล้วว่าเรานะครับจะโฟกัสเรื่องอะไร เราจะทำคอนเทนต์ไปให้ใครดู และเราจะขายสินค้าอะไร สูตรนี้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดมาให้โฟกัส 3 แพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับ ก็คือ 1 TikTok นะครับ TikTok เนี่ยปีหน้านะครับ 2023 มาแรงสุดๆ พุ่งปรอทแตกแน่นอนนะครับ โอกาสยังเป็นของทุกคนอยู่ ผมคิดว่าถึงแม้ว่าคนจะเข้ามาทำเยอะก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีโอกาสสำหรับคนตัวเล็กๆอยู่ เพราะว่าผมได้ทดสอบเปิด Account ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ทำคลิปลงไปนะครับ ก็การเข้าถึงเนี่ยใช้ได้ นั่นหมายความว่าถ้าคอนเทนต์ดีนะครับ ระบบก็จะนำส่งคอนเทนต์ของเราไปให้คนดูได้นั่นเองนะครับ ก็คือมีพื้นที่สำหรับทุกคน ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่ดังมาก่อน เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อน มีคนติดตามเยอะเท่านั้นไม่ครับ ผมเนี่ยมีคนติดตามหลักแสนใน TikTok แต่ยอดวิวเนี่ยนะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ 3,000 5,000 หมื่นนึงนะครับ มีพุ่งมา 200,000 300,000 มีล้านวิวบ้างนะครับ แต่น้อยนะฮะ หลักๆเลยเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 3-5,000 วิวต่อคลิป ไม่ได้หมายความว่าคุณคนติดตามเยอะแล้ววิวจะเยอะตามไปด้วยไม่ใช่นะครับ ใน TikTok เนี่ยก็คล้ายๆ YouTube ก็คือคอนเทนต์จะต้องดี แล้วก็คนดูคลิปจนจบเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าใครใช้เวลาอยู่ในแพลตฟอร์มใดได้นานที่สุดเนี่ยรางวัลก็จะเป็นของครีเอเตอร์คนนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาทำไมจะต้องโฟกัสที่ YouTube ด้วย สิ่งที่ YouTube มี แต่ว่า TikTok ยังไม่ชนะก็คือในเรื่องของ Search นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ YouTube เนี่ยมันเป็น Search Engine ครับ คนพิมพ์คำค้นหานะครับ ประสิทธิภาพมันสูงกว่าใน TikTok ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย TikTok เนี่ยจะเริ่มพัฒนาในเรื่องของการ Search ขึ้นมาก็ตามนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆเลยอ่ะก็ต้องเป็น YouTube และ YouTube เนี่ยของใครครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกับตัว Google นะครับ ก็คือบริษัทแม่เนี่ย Alphabet เนี่ยก็เป็นเจ้าของทั้ง YouTube แล้วก็ Google นั่นเอง ผลการค้นหาใน Google เนี่ยก็จะติด YouTube นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราประยุกต์ในเรื่องของการใช้ keyword คำค้นหาที่มันถูกต้องที่มันมีคนค้นหานะครับ ก็จะทำให้คลิปใน YouTube ของเราเนี่ยนะครับอยู่ใน Google อยู่ในผลการค้นหาระดับต้นๆนั่นเองนะครับ 3 คือ Facebook นะครับทำไมจะต้องโฟกัสที่ Facebook ด้วยนะครับ คือ Facebook เขาก็เหมือนกับต้องการจะสู้นะครับ ถึงแม้จะปลดพนักงานไปตั้งเยอะนะครับ เขาก็ต้องการจะสู้เขาพัฒนาคลิปสั้น Facebook Reel ออกมานะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือช็อตเด็ดของมันก็คือการที่เขาอ่ะดัน Reels มากๆเลย ซึ่งจะเห็นได้จากยอดวิวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือมันพุ่งขึ้นเลยหลังจากที่ผมเริ่มอัพคลิป Reels ขึ้นไปนะครับ แต่จุดสำคัญเลยก็คือ Custom Audience นั่นเองนะครับผมจะอธิบายทีหลังนะครับว่า Custom Audience ใน Facebook เนี่ยจะเอามาทำอะไร นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องโฟกัส 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับ ส่วน IG Twitter Pinterest ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถ้าว่างก็ทำก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ 3 ก็คือนะครับเราจะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างแบรนด์ครับแบรนด์ตัวตนเนี่ยสำคัญง่ายที่สุดเลยเพราะคนจะจำหน้าได้จะเห็นว่ายุคนี้เนี่ยนะครับเจ้าของสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเอาตัวเองออกมาทั้งนั้นตั้งตัวเองเป็น personal brand ทั้งสิ้นและที่สำคัญก็คือตั้งชื่อแบรนด์นะครับชื่อเดียวทุกแพลตฟอร์มและจะให้ดีเลยนะครับ handle หรือว่า username อย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับก็คือ TikTok นะครับ @เซียนเป็ดนี่นะครับคือตัว @เซียนเป็ดเนี่ยนะครับมันโดนแบนไปแล้วเพราะว่าผม test เยอะไปหน่อยนะครับ TikTok อันแรกโดนแบนไปแล้วแต่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือผมใช้คำว่า @เซียนเป็ดเนี่ยนะครับเป็น username ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ชื่อแบรนด์ก็อันเดียวหมดเลยครับเซียนเป็ดเซียนเป็ดถ้าค้นเซียนเป็ดทุกแพลตฟอร์มเนี่ยจะเจอชื่อผมอยู่นะครับยกเว้นไอ้คนที่เขาใช้เซียนเป็ดเหมือนกันนะครับนั้นเข้ามาทีหลังนะครับแต่ว่าเขาจะออกแนวแบบว่าเป็นสายเทาๆนิดนึงนะครับอันนั้นไม่ใช่ผมนะครับคือพอเราใช้ชื่อทุกแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับคนจะค้นหา username ของเราอะทุกแพลตฟอร์มมันก็จะง่ายเวลาคน add Line OA หรือว่า Line Official อะใครที่ใช้ตัวที่เป็นชื่อ Line @ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราอะแบบนั้นเนี่ยคนค้นหาใน Line มันก็จะสะดวกมากขึ้นก็คือมันจะบูรณาการทุกที่นะครับที่ผมเน้นย้ำว่าจะต้องทำทุกที่เพราะว่าอะไรนะครับมันคือการแย่งชิงเวลาของคนดูเราได้พื้นที่สื่อเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสที่คนจะจดจำแบรนด์เราได้นะครับคนต้องการที่จะมาซื้อสินค้าเรามากขึ้นในอนาคตนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับ step ที่4นะครับเมื่อเราเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงลึกเรื่องการสร้างแบรนด์นะครับก็พอเราเตรียมพร้อมหมดแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเริ่มต้นที่ TikTok ครับก็ใช้ TikTok ในการที่จะทำคอนเทนต์ออกมาเพราะ TikTok มันง่ายครับคือเราไม่ต้องเตรียมกล้องอย่างใน YouTube เนี่ยผมจะต้องเตรียมกล้องเตรียมไฟนู่นนี่นั่นให้มันดูโอเคใช่ไหมครับแต่ว่าใน TikTok เนี่ยนะครับผมหยิบมือถือขึ้นมานะครับเสร็จแล้วผมก็ถ่าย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 ทำนะครับตัดต่อจะทำเป็นแบบพูดหน้ากล้องนะครับหรือว่าถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายเป็นแบบว่า vlog นะครับถ่ายชีวิตประจำวันถ่ายคลิป reaction ต่างๆนะครับมันทำได้มือถือเครื่องเดียวมันง่ายมันคือการทดสอบได้เร็วมากคือเราทำเสร็จปุ๊บเราอัปโหลดคลิปขึ้นไปเราทดสอบหัวข้อครับว่าหัวข้อหรือว่าเรื่องนั้นๆที่เราทำเนี่ยนะครับคนสนใจหรือเปล่าอย่างของ TikTok ผมเนี่ยนะครับผมก็ทดสอบหัวข้อนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยยอดวิวผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราเห็นแล้วว่าเนี่ยอย่างวิวนี่นะ25,000นะครับนี่แสดงว่าคนสนใจเยอะ 17,000 คนสนใจเยอะนะครับนี่นะครับ 23,000 แสดงว่าคนสนใจเยอะนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการ test หัวข้อเห็นไหมครับอะไรที่ work ก็ให้ทำแบบนั้นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทำได้หลายรูปแบบก็คือขยายความนะครับเนื้อหาในคลิปนั้นแตกออกไปเป็นหลายหัวข้อก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกันส่วนวิธีที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือผมจะเอาหัวข้อเหล่านี้เนี่ยนะครับเอาไปทำคลิปยาวใน YouTube ครับนี่นะครับผมก็จะเอาไปทำเป็นคลิปยาวใน YouTube คือถ้าเราสามารถสรุปนะครับเรื่องราวออกมาเป็นคลิปสั้นใน TikTok ได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำเนื้อหาให้มันละเอียดขึ้นกระชับในเวลาที่มากกว่า 1 นาทีขึ้นไปอย่างเช่นนะครับ5 นาที 10 นาทีทำออกมาเป็นคลิปยาวนะครับแล้วเอาไปลงใน YouTube ผมว่า ไม่ยากหรอกถ้าเราสามารถสรุปคลิปสั้นๆไว้ใน TikTok ได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็แค่ทำให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วเอาไปทำเป็นคลิปใน YouTube ครับซึ่งเราจะได้ผลการค้นหาครับมันจะติดอยู่ในผลการค้นหาทั้งใน YouTube แล้วก็ Google นั่นเองนะครับระยะยาวเนี่ยนะครับช่องเราจะเติบโตยกแผงเลยเพราะว่าผลการค้นหานี่แหละ SEO อ่ะมันจะเป็นการทำคอนเทนต์แนว evergreen หรือว่าการที่จะอยู่ไปนานๆนะครับไม่ได้ทำแบบกระแสนะครับทำกระแสเนี่ยคือมันขึ้นแล้วมันก็ลงอย่างรวดเร็วนะครับทำแนวแบบว่าระยะยาวหรือว่า evergreen เนี่ยนะครับก็คือคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ไปกับใน Google ไปอีกนานนะครับอาจจะแบบ1ปี 5 ปี 10 ปีประมาณนี้นะครับ step ถัดไปนะครับก็เอาคลิปสั้นนี่แหละครับเอาไปลงไว้ที่แฟนเพจด้วยนะครับนี่นะครับก็เอาไปลงที่แฟนเพจด้วยครับทำไมผมถึงต้องให้ลงในแฟนเพจด้วยนะครับหนึ่งก็คือ Facebook Reel แล้วก็ Facebook ต่างๆเนี่ยนะครับมันสามารถสร้าง Audience ได้นะครับอันนี้ผมให้ดูระบบหลังบ้านแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอธิบายแล้วกันว่าการที่คนเข้ามาดูหรือว่าคลิป Reel มันนำส่งหาคนที่สนใจนี่นะครับผมถึงได้บอกว่าคิดหัวข้อคิดกลุ่มเป้าหมายคิดเรื่องที่จะทำเนี่ยให้มันชัดเจนเฉพาะกลุ่มมันจะได้ไม่นำส่งมั่วนั่นเองครับเพราะว่า audience หรือว่าผู้ที่มีส่วนร่วมในเพจของเราเนี่ยนะครับมันจะได้ตรงเพื่อที่ว่าเราจะได้นำสินค้าเนี่ยไปขายให้เขาได้นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงหน้านี้นะครับมันจะเป็นหลังบ้าน Facebook Ad ซึ่งผมก็สร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับแล้วผมก็จะเลือกเป็นวิดีโอเนี่ยนะครับผมก็จะใช้ในเรื่องของการที่คนเข้ามาดูนะคนดูคลิปของผมนะครับผมก็จะเลือกอีกแบบนึงก็คือคนที่มีส่วนร่วมนะครับนี่นะผมเลือกเพจ Facebook อย่างนี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยนะครับก็มาถามใน Facebook กลุ่มผมได้นะครับมันจะเป็นการรวบรวมนะครับข้อมูลว่าใครที่เข้ามาดูคลิปในเพจของเราใครที่เข้ามามีส่วนร่วมในเพจของเรากดคอมเมนต์ไลค์แชร์นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรนะครับก็คือเวลาที่เรายิง ad เนี่ยนะครับผมก็จะใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับในการสร้างเป็น interest หรือความสนใจนะครับก็คือเขาเข้ามาในหน้าในเพจของเราเนี่ยนะครับสักพักนึงนะครับผมก็จะยิงสินค้าไปหาเขานั่นเองนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการลงใน Facebook นั่นเองนะครับซึ่งการทำคลิปใน TikTok เนี่ยผมแนะนำว่าทำเท่าที่เราไหวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมแนะนำว่าแบ่งเวลาทำวันละ3คลิปนะครับวันละ3คลิปอัปโหลดขึ้นไปอาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับเราก็แบ่งเวลา1วัน1วันเนี่ยเราถ่ายทำไปเลยนะครับ1ชั่วโมงนะครับให้มันได้เป็นสต็อกเอาไว้เลยถ่ายวันเดียวนะครับ30 คลิปก็ได้อย่างนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทยอยโพสต์ทยอยโพสต์ขึ้นไปครับเราจะได้ไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบว่าตื่นขึ้นมา1วันเราต้องทำ3คลิปทำทุกวันแบบนี้เนี่ยมันจะเหนื่อยให้ทำวันเดียวแล้วก็ทำเป็นแบบว่าแบบร่างนะครับแล้วค่อยๆโพสต์ทยอยโพสต์ขึ้นไปแบบนี้จะไม่เหนื่อยนะครับโอเคเมื่อเราโพสต์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาวิดีโอสั้นใน TikTok นี่แหละครับอัปโหลดไปที่ตัว YouTube Short นะครับแล้วก็ Facebook Reel คือถ้าเราจะทำแนวนี้นะครับคลิปวิดีโออ่ะห้ามเกิน1นาทีนะครับเพราะว่ามันจะได้เอาไปใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับส่วนใครที่อยากจะให้มันโพสต์แบบอัตโนมัตินะครับผมเคยทำวิดีโอสอนไปละซึ่งผมใช้เครื่องมือตัวหนึ่งอยู่ที่เรียกว่า repurpose.io นะครับก็เป็นตัวเสียเงินนะครับบอกไว้ก่อนไม่ฟรีนะครับใครสนใจก็ไปดูวิธีทำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะเสียเงินนะครับก็สามารถนะครับใช้เว็บที่ชื่อว่า Snaptik นะครับก็เอาลิงก์ TikTok นะครับนี่นะครับลิงก์วิดีโอใน TikTok นี่นะครับเอามาวางที่ เว็บนี้เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการอัปโหลดไปที่ตัว YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Reel นะครับ เราก็จะได้คอนเทนต์วิดีโอสั้นนะครับทุกแพลตฟอร์ม ต่อไปนะครับ นอกจากที่เราจะลงคลิปสั้นแล้วนะครับ ก็หัวข้อไหนนะครับที่เป็นฮีโร่ หัวข้อไหนที่คนสนใจเยอะวิวมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ เอามาถ่ายทำเป็นคลิปยาวนะครับ ตัว YouTube เนี่ยผมถ่ายทำวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ2คลิปต่ออาทิตย์นะครับ ผมก็ใช้นะครับการ test หัวข้อใน TikTok แล้วก็มาทำเป็นวิดีโอยาว ลองทำดูครับ ผมรับรองเลยว่าพอเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ เราจะมีรายได้ 3 ช่องทางเลยก็คือ TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ตัว Facebook ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการทำคลิปยาวนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเวลาเราทำยาวขึ้นน่ะไม่ได้หมายความว่าเราจะยืดเรื่องให้มันยาวขึ้นนะครับจนน่าเบื่อ แต่ว่าให้มันละเอียดมากขึ้น เพราะว่าบางคนดูคลิปใน TikTok แล้วรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปมันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ใช้โอกาสนี้ในการทำคลิปยาวนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีในเรื่องของพอดแคสต์ตรงนี้เนี่ยใครที่ถนัดในการใช้เสียงก็ลองมาทำพอดแคสต์ดูได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าการไลฟ์สำคัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย live commerce มาแล้วนะครับ ใครไม่ไลฟ์นะครับ ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่ามันทำให้คนเนี่ยเข้ามาเจอเราเยอะมากๆ แล้วเราก็ได้เพิ่มผู้ติดตาม แล้วก็ได้ของขวัญ TikTok เนี่ยมันจะมีเมนูที่เรียกว่าของขวัญนะครับ คือเขาจะโยนของมาให้เรา เราก็เอาของขวัญเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ทำให้มันสนุกสนานอยู่ในกลุ่มนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะลองมาเล่นกันดูนะครับส่วนของผมเนี่ยนะครับก็คือผมจะไลฟ์เสร็จปุ๊บทำยังไงนะครับนี่ครับผมก็จะไปที่ตัว Live Center นะครับนี่ครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ Live Center เนี่ยนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับพอเราไลฟ์เสร็จเนี่ยมันจะมีวิดีโอนะครับนี่นะครับมีวิดีโอก็กดดาวน์โหลดเลยครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปอัปโหลดที่ YouTube ครับผมเราจะได้เป็นวิดีโอยาวนะครับยาวมากซึ่งมันจะช่วยเพิ่มชั่วโมงในการรับชมหรือว่า watch hour นะครับในตัวของ YouTube ด้วยก็คือใช้ทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์ครับนี่นะครับเนี่ยปั้นช่อง TikTok เนี่ยผมก็จะเอาคลิปเนี่ยมาลงเห็นไหมครับก็มีคนดู 1,700 ละนะครับก็คือผมเอาลง YouTube ที่เดียวเพราะว่าผมเคยเอาวิดีโอความยาวเนี่ยนะครับ2ชั่วโมงไปลงที่ Facebook Fanpage นะครับพอไปลงแล้วปรากฏว่าระบบมันไม่ยอมผมก็เลยลงได้ที่เดียวนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ทำตาม step นี้เลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ step ที่ผมทำอยู่แล้วมันก็ทำให้นะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับมีคนติดตามมากขึ้นแล้วเวลามันดังเนี่ยมันดังยกแผงนะครับมันไปติดอยู่ใน Google นะครับมันได้สร้าง Audience เพื่อที่จะขายสินค้าซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทำ Remarketing ใน Facebook Fanpage นะครับและหน้าเราเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ทุกที่เลยครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok นะครับใน YouTube นะครับใน Facebook นะครับไปไหนก็เจอเราครับถ้าใครว่างก็ทำ IG ด้วยอย่างผมเนี่ยก็คือมี IG นะครับมี Facebook YouTube TikTok นะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็จะอาจจะเห็นหน้าผมจนเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับผมเน้นย้ำเลยว่าเลือกคนที่ใช่คนที่ใช่ก็คือคนที่เราสามารถไปช่วยเหลือเขาได้ถ้าเราสามารถไปเปลี่ยนแปลงใครสักคนหนึ่งได้เขาก็จะกลายเป็น FC นะครับจะเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเขาก็จะติดตามเราตลอดไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่า ความมั่นคงของการทำสื่อทำคอนเทนต์นะครับการทำธุรกิจต่างๆ ก็คือเราได้ฐานลูกค้าที่เขาชื่นชอบเรานะครับคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงเรานะครับผมว่าแบบนี้เนี่ยมัน work มากกว่า ดีกว่าจะไปยิง ad เพื่อหาลูกค้าใหม่ๆ แต่เขาไม่ได้ภักดีกับเรา ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่ผมอยู่นะครับ ส่วนใครยิง ad แล้วมันปังแล้วก็ได้เงินจากคนใหม่ๆตลอดเนี่ยนะครับก็ทำต่อไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ลองพิจารณาในเรื่องของการทำ call center การสร้างตัวตนการสร้างฐานแฟนคลับนะครับการสร้าง list ใน Line การสร้าง list ใน Facebook Group หรือว่าอีเมลนะครับก็มีกลยุทธ์หลายอย่างเลยนะครับ แต่นี่ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วก็มัน work นะครับช่วยทำให้นะครับเพจของผม YouTube TikTok ผมนะครับเติบโตจนน่าประหลาดใจนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปมาแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก่อนไปนะครับก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ไปคุยกันใน Facebook Group เซียนเป็ดได้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ